สวัสดีครับ วันนี้จะสอนวิธีแก้ GTA ที่จะขึ้นว่าเวลากดเรากดเข้าเกม แล้วขึ้นว่า input not support นะครับ แล้วมันจะเป็นหน้าจอดำๆ แบบตามรูปครับ เราจะแก้โดยวิธีง่ายไม่ต้องไป restart อย่างที่ในพันทิปเขียนไว้นะครับ restart เรากด F8 เราก็แค่เข้าใน Steam ครับ กดคลิกขวาแล้วกดคุณสมบัติ แล้วก็อันนี้มั้งนี่กำหนดตัวเลือกการเริ่มนะครับ แล้วก็เขียนอย่างนี้ Windows Windows นะครับ แล้วกดตกลงพอกดตกลงเสร็จแล้วก็ปิดไป กดเล่นเกมนะครับ แล้วเวลาเราเข้าเกมอ่ะ มันจะเข้าเกมไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วมันจะเป็นหน้าต่าง Windows ถ้าสมมติอยากเล่นเต็มจอก็เข้าไปปรับในเกมนะครับ พอปรับในเกมเสร็จเราให้มันเป็น full screen ใช่ไหม เราก็กดออกเกมมา แล้วกดคลิกขวา กดคุณสมบัติ กดกำหนดตัวเลือกการเล่นเกมครับ แล้วก็ลบ แล้วกดตกลงไปนะครับ แล้วมันก็จะเล่นได้ตามปกติ แล้วแต่ว่าเราต้องเลือกขนาดไซส์ของหน้าจอเราด้วยนะครับ เวลาเราเลือกขนาดไซส์หน้าจอเราก็ดูที่หน้าจอของเรา ว่ามันขนาดเท่าไหร่ นี่ ดูขนาดหน้าจอ resolution ครับ แล้วก็ปรับตามในเกมกับข้างนอกนี้ให้เท่ากันครับ แล้วมันจะเล่นได้ตามปกติ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม